ลูกทั้งสองกสิขอสมมา บ่อนได้ผิดพลาดพังอภัยถอนอย่าได้สั่ง โปรดประทานลูกบางสองอ่อนขอวอนขานนมัสการพระผู้มีแล้วขาบลงสามข้าง ลูกทั้งสองสิพากันไปแปลงสร้าง วังหางอยู่ทางไม่ก่อนเดิ ในครั้งนั้นพระฤาษีก็จังได้แถมทายได้ทรงพร ลูกผัวเมียก็จังตอนลูก